หลวงปู่ถวิล จิณณธัมโม วัดธรรมหรรษาราม วัดยางระหง อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี หลวงปู่ถวิล จิณณธัมโม ท่านเป็นศิษย์หลวงปู่มั่นภูริทัตเถระ ท่านพ่อลีธรรมทโร และเป็นสาธรรมิกกับหลวงปู่เจี๊ยะจุนโท ท่านพ่อเฟื่องโชติโก ท่านพระอาจารย์ถวิล จิณณธัมโมเกิดเมื่อวันอังคารที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2463 ปีวอก อันเป็นปีที่สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระราชมารดาของรัชกาลที่ 6 และรัชกาลที่ 7 เสด็จสวรรคตณที่ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี สมัยเด็ก ท่านเติบโตมาท่ามกลางป่าเขาเรือกสวนผลไม้อาทิเงาะทุเรียน สมัยเป็นฆราวาสก่อนที่จะได้เข้ามาบวช หนุ่มถวิลได้รับใช้ชาติบ้านเมือง เป็นทหารออกทำศึกกับข้าศึกที่เมืองเชียงตุง ครั้นพอปลดประจำการ ท่านจึงมีสภาพเป็นทหารผ่านศึก เขาปล่อยให้กลับบ้าน แต่ทางการส่งมาแค่จังหวัดลำปางเท่านั้น พระอาจารย์ถวิลเล่าเชิงขบขันว่า อาตมามองหารถไม่มีเลยก็ต้องออสตีน จากลำปางจนถึงบางกอกโน่นเลย สมัยนายควงอภัยวงศ์อาจารย์ปรีดีพนมยงค์จากกรุงเทพเดินเรื่อยมาถึงเมืองชลระยองบุกป่าฝ่าดงไปทะลุเอาที่จันทบุรี พอมาถึงก็เข้าวัดป่าคลองกุ้งเลย ป่วยเป็นไข้ป่า เล่นเอาเกือบตาย ได้ท่านพ่อลีธรรมทโรวัดโสการามมาดูอาการไข้ แล้วเอายาให้กินภายหลังจากหายโรคแล้วก็เดินทางกลับบ้าน ครั้นไปถึงบ้านมารดาและญาติญาติลงมติว่าจะให้หนุ่มถวิลบวชแต่ทุกคนก็ได้ยินคำปฏิเสธจากหนุ่มถวิลว่าไม่บวชยังไงก็ไม่บวชมารดาพี่น้องทุกคนต่างอ่อนอกอ่อนใจไปตามๆกันจึงพากันไปนมัสการท่านพ่อลีที่วัดป่าคลองกุ้งให้ช่วยเหลือท่านพ่อลีจึงมีจดหมายเรียกตัวหนุ่มถวิลให้ไปหาที่วัด หนุ่มถวิลมีความเคารพในองค์ท่านพ่อลีมาก จึงไม่ขัดขืนเดินทางมาที่วัดบรรดาญาติโยมก็มากันเต็มศาลามเหมือนนัดกันไว้ ท่านจึงพูดว่าเจ้าต้องบวชไม่มากก็น้อยเจ้าจะต้องบวช ก็เลยต้องฝืนใจรับปากไปว่า บวชก็บวช ครั้นถึงวันอุปสมบทหนุ่มถวิลก็ได้รับความเมตตาจากท่านพ่อลีจัดการบวชให้เมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม พุทธศักราช 2489 โดยมีพระอมรโมลี วัดจันทนาราม เป็นพระอุปัชฌาย์ท่านพ่อหลีธรรมทโร วัดปากคลองกุ้ง เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระครูพิพัฒน์วิหารการ วัดจันทนาราม เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ณ วัดคลองกุ้ง อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี ได้รับฉายาว่า จินธรรมโม ท่านตั้งใจว่าจะขอบวชเพียง3 เดือนเท่านั้น พระอาจารย์ถวิลท่านมีวาสนาได้อยู่ใกล้ครูบาอาจารย์อันประเสริฐอย่างท่านพ่อหลี ครั้นเมื่อครบ3 เดือน จึงเข้าไปกราบเรียนกับท่านพ่อหลีเพื่อลาสิกขาบท แต่ท่านพ่อหลีท่านเล็งรู้ด้วยญาณว่าพระถวิลเกิดมาเพื่อรับใช้พระพุทธศาสนา ท่านจึงพูดว่า เฮ้ย ไปบุกป่าเสียก่อน ฝึกสมาธิสัก2 เดือน แล้วค่อยมาลาใหม่ ในที่สุดพระอาจารย์ถวิลจึงจำใจปฏิบัติตาม โดยท่านพ่อหลีสั่งให้ท่านพระอาจารย์เฟื่อง เป็นผู้นำพระอาจารย์ถวิลแบกกลดสะพายบาตรเข้าป่า นับว่าเป็นอุบายให้เข้าถึงธรรมะของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านพระอาจารย์เฟื่อง ได้พาพระอาจารย์ถวิลไปปักกลดในป่าช้าแห่งหนึ่ง มีศพคนตายขึ้นอืดพองไปทั้งตัว ส่งกลิ่นอย่างขนาดหนัก อาจารย์เฟื่องท่านว่า เอาตรงนี้แหละ กลางวันก็หอม กลางคืนก็หอม พอปักกลดเรียบร้อย ท่านก็ได้เดินจงกรม หลังจากเดินจงกรมแล้ว ก็นั่งสมาธิต่อ จิตเกิดรวมขนาดหนัก รู้สึกตัวเองนั่งแข็งเป็นเหล็ก มีสติทุกขณะจิต ดูเหมือนเต็มเปี่ยมในทุกอริยบถ พระอาจารย์เฟื่องและพระอาจารย์ถวิล บุกป่าฝ่าดงไปหลายแห่ง ต่างเร่งบำเพ็ญเพียรอย่างหนัก ไม่เคยทิ้งอริยบถใดให้เคลื่อนจากองค์ภาวนา บัดนี้พระอาจารย์ถวิล จินธรรมโม ได้พบของดีแล้ว ความคิดที่อยากจะสึกออกไปใช้ชีวิตทางโลก ดูเหมือนจะลืมไปเสียแล้ว จิตใจมีแต่ความอิ่มเอิบ เบิกบานในศีลสมาธิและปัญญาที่ได้ และเมื่อธุดงค์กลับมาที่วัดคลองกุ้ง ก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องที่จะขอลาสึกอีกเลย ต่อมาภายหลัง ออกจากพรรษาแล้วบรรดาศิษย์ของท่านพ่อหลีได้ปรารภกันถึงกิตติศัพท์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต และครั้นพอได้ยินชื่อเท่านั้นก็เกิดมีความรู้สึกศรัทธาเลื่อมใสเป็นอย่างยิ่ง จึงเข้าไปกราบลาท่านพ่อหลีเพื่อแจ้งความประสงค์ว่าจะไปกราบพระอาจารย์มั่นที่สกลนคร แต่ท่านพ่อหลีพูดเพียงประโยคเดียวว่ายังไม่ให้ไป พระอาจารย์ถวิลจึงต้องอยู่ศึกษาปฏิบัติธรรมที่วัดคลองกุ้งต่อไป และเมื่อได้โอกาส ท่านและคณะอีก4องค์ก็ได้เข้าไปขออนุญาตอีกเป็นครั้งที่สอง ท่านพ่อหลีพิจารณาแล้ว จึงได้อนุญาต จากนั้นท่านพ่อหลีได้กล่าวอบรมเมตตาสั่งสอนแนวทางการดำเนินชีวิตในป่าดงพงไพรที่เต็มไปด้วยอันตรายนานาชนิด โดยให้มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง จากนั้นคณะธุดงค์ก็ได้เริ่มออกเดินทางผ่านทางระยองชลบุรี กรุงเทพ แต่ละแห่งพักอยู่ไม่เกิน2 วันถึงกรุงเทพก็ได้ไปพักที่บ้านตระกูลว่องวานิช แล้วเดินทางมุ่งหน้าไปภาคอีสานด้วยความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว ขอเพียงได้กราบเท้าหลวงปู่มั่นภูริทัตโตสักครั้งเดียวก็พอใจแล้ว พระอาจารย์ถวิล จิณณธัมโมกล่าวไว้ว่าการเดินทางธุดงค์กรรมฐานต้องอาศัยสติเดินยืนนั่งนอนต้องมีสติมั่นจึงจะบังเกิดผลแห่งการภาวนาใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพถึงโคราช 17-18 วันเข้ารายงานตัวที่วัดป่าสารวัน ซึ่งเป็นศูนย์พระกรรมฐานและได้พบพระผู้ใหญ่หลายๆองค์ จากนั้นก็เดินธุดงค์มุ่งหน้าไปจังหวัดอุดรธานี พักอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี 2-3 วันก็ไปต่อ แต่การเดินธุดงค์แบบไม่ค่อยจะรู้หนทาง จึงเป็นเหตุให้คณะธุดงค์ของพระอาจารย์ถวิล หลงป่าไปทะลุยังอำเภอวานรนิวาสแถวแถวบ้านกูดแฮด อันหนึ่ง เวลาก็จวนเจียนจะเข้าพรรษา จึงต้องอยู่จำพรรษาที่อำเภอวานรนิวาสเสีย1 พรรษา ในระหว่างที่จำพรรษาที่นั่น ก็ได้มีโอกาสพบกับท่านพระอาจารย์อุ่น และท่านพระอาจารย์อุ่นได้นำคณะของท่านพระอาจารย์ถวิลมาอยู่จำพรรษากับหลวงปู่กงมาจิรปุญโญ อีก1 พรรษาหลวงปู่อวานเขมโกเล่าสมัยท่านเป็นเด็ก ได้กราบหลวงปู่มั่นและท่านพระอาจารย์ถวิลท่านพระอาจารย์มั่น ที่ได้พบตอนเด็ก อาตมาออกโรงเรียนแล้ว ก็ได้ติดตามหลวงปู่กงมาจิรปุญโญไปกราบพระอาจารย์มั่นภูริทัตมหาเถระที่วัดป่าบ้านหนองผือวัดป่าภูริทัตตธีรวาส ไปพักที่นั่น3 คืน พักกับหลวงปู่กงมา พอไปถึงท่านพระอาจารย์มั่น บนเกี่ยวกับพระอาจารย์ถวิล จิณณธัมโมซึ่งท่านเอาปูนซีเมนต์หุ้มต้นเสากันมดไม่ให้ขึ้นท่านบ่นและบ่นเล่าว่าไม่ดีไม่ดีเช้ามาหลวงปู่กงมา ก็พาหมู่ทุบแล้วก็ทำใหม่พระอาจารย์ถวิลก็มาช่วยทำอีกอย่างเก่า ท่านพระอาจารย์มั่นท่านเดินดูตามลูกกรงส่องมาดูท่านว่าท่านถวิลมันเฮ็ดหยัง คือไก่เขี่ยเนี่ย ท่านพูดให้พระอาจารย์ถวิลองค์เดียว ตอนอาตมาเป็นเด็กก็ได้ยิน ต่อมาเมื่ออาตมาเข้ามาบวชคราวนี้ ก็ได้นำคำพูดคำนั้นมาศึกษาดูแปลว่ายังไง ก็พระอาจารย์ถวิลท่านเก่งทางปูน ท่านเป็นช่างปูน แต่ทำให้ท่านพระอาจารย์มั่น ติแล้วติเล่านำมาศึกษาดู ก็ได้ความว่าท่านเตือนสติ ท่านให้มีสติสำรวม ส่งจิตไปที่อื่นไม่ได้ แล้วถ้าส่งจิตไปเพื่อความสวยความงามนั้นไม่ได้ ท่านพระอาจารย์มั่นอนุญาตให้ทำได้ ถ้าทำเพื่อให้แข็งแรงทนทาน ตั้งอยู่ได้นาน แต่ถ้าจะเพ่งเพื่อความสวยความงามไว้อวดคนอื่นอย่างนั้นไม่ได้ ท่านพระอาจารย์ถวิล จิณณธัมโม มีอะไรอะไรที่พิเศษอยู่มาก แต่ท่านไม่พูด ไม่กล้าที่จะพูดอวดใคร ท่านว่าเรื่องลี้ลับในพระศาสนานี้มีจริง ต้องปฏิบัติเองจึงจะรู้ ภายหลังจากพระอาจารย์ถวิล จิณณธัมโม อยู่ปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่ฟั่นอาจารโร ก็มีเหตุการณ์อัศจรรย์เกิดขึ้นคือ ท่านทั้งสองเหมือนเป็นดั่งคู่ทดสอบพลังจิตซึ่งกันและกัน ซึ่งก็เป็นผลแห่งพระกรรมฐานนั่นเอง วันหนึ่งหลวงปู่ฟั่นอาจารโร ท่านนั่งสมาธิ ท่านนั่งไปอยู่ชั่วครู่ ก็มีอาการตัวลอยขึ้น ร่างกายทุกส่วน เหมือนไร้น้ำหนัก ตัวท่านลอยขึ้น ลอยขึ้น จากพื้นประมาณ1 เมตรเห็นจะได้ แล้วค่อยๆวนเวียนไปรอบๆห้อง ปฏิบัติพระกรรมฐานการลอยตัวได้ขณะที่นั่งสมาธิ พระอาจารย์ถวิลก็ไม่น้อยหน้ากว่ากัน ท่านสามารถนั่งจนตัวลอยไปรอบๆได้ อย่างน่าอัศจรรย์เลยทีเดียว เมื่อบั้นปลายชีวิตท่านพระอาจารย์ถวิล จิณณธัมโมอาพาธ จิตท่านบรรลุธรรมถึงขั้นอนาคามีผล แล้วแต่ติดอยู่แค่นั้น พิจารณาไปไหนต่อไม่ได้ จึงได้เขียนจดหมายกราบเรียนหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ไปที่วัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี หลวงตามหาบัว ท่านก็เมตตาเขียนจดหมายสอนข้อธรรมตอบกลับมาให้ท่านพระอาจารย์ถวิลได้พิจารณาข้อธรรมขั้นสูงขึ้นไป หลวงปู่ถวิล จิณณธัมโม มรณภาพลงด้วยอาการสงบเมื่อวันที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2528 สิริรวมอายุ 66 ปี 29 วัน พรรษา 40 โอวาทธรรม หลวงปู่ถวิล จิณณธัมโม พระครูอรัญญภิรัตน์ วัดธรรมานสาราม อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี เมื่อผู้ใดได้ฝึกสอนอบรมจิตให้แก่กล้าแล้ว รับรองว่าต้องได้ผล ปัจจุบันนี้เกรงว่าจะไม่เอาจริง และไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปละสิ จึงเที่ยวก่อกรรมกัน ไม่ว่างเว้น ครั้นพอมีภัยจวนตัวเข้า ก็พึ่งหาพระ ก็กรรมมันไล่ถึงตัวแล้ว ใครจะไปช่วยได้เล่า เมื่อท่านผู้ฟังฟังจบแล้ว กรุณาช่วย Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำด้วย ขอบพระคุณมากครับ